อ่ะมาดูกับการตักขึ้นครับ ว่าจะไหวไหมกับทางใหม่ครับผม เจ้าฮีโน่ครับ จิก้าครับคันนี้ แปดสามสามหนึ่งเจ็ดแปดครับบุรีรัมย์ รถดำของเราคันนี้มาจากลำปลายมาศครับทีมงานของเราที่ลำปลายมาศครับมาช่วยกันเนาะ พวกเราตอนนี้มีทีมงานลำปลายมาศทีมงาน อ่า อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับอ๋อเรามีทีมงานหลายๆทีมงานไปไปไปโอ้โห ดินขี้เลนเนาะอาจจะลื่นครับอย่างนี้ พอมันไหลตามทางเนาะ ต้องยัดข้างหน้ากันครับ เคลียร์ไปเรื่อยครับเอาลงมาแล้วก็เคลียร์ถอยไป เดินขึ้นมาย่ำให้หน่อย เดินขึ้นมาย่ำให้ทีมงานนะครับ ใช้รถขุดย่ำมาครับ เคลียร์ริ่งก่อน น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับเนาะ เคลียร์ทางช่วยครับเนาะ อาจารย์แบงค์ครับ control เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ของเราครับ มาแล้ว งานที่สุดจัดสุดโหด งานที่ สุดๆสำหรับพวกเราครับ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ครับผมเนาะ เอาดินขึ้นไปให้ได้ ทำทุกวิถีทางครับเพื่อจะให้จบงานนี้ครับผม อาจารย์เลิศถอยมาครับนี่ครับคันนี้อาจารย์เลิศขับครับมา ก่อนหน้านี้ไม่ใช่อาจารย์เลิศครับมีคนหนึ่งมาขับครับพอดี รอบนี้อาจารย์เลิศมาแทนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยุบลูกพี่ยุบผิดรู โอ้โหร่วงเหมือนกัน ผิดรูลูกพี่ผิดรู อ่ะ ว้า ออกซ้ายหนึ่งเออ สบายมากครับคันนี้ยังใหม่กิ๊กเลย เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานว่างั้น ใช้น้อยรถใช้น้อยอะ อ่ะ ปูทางไปด้วยนะปูไปด้วยเอาขึ้นไปด้วยครับ เอาลงมาปู แล้วก็เอาขึ้นไป จะให้ไม่เสียเที่ยวเสียโอกาสนะ จริงๆแล้วถ้าฝนไม่ตกเมื่อกี้ไม่ต้องปูครับดินมันแห้งแล้วเนาะ ว่าไม่ได้ครับเรื่องแบบนี้ อ้าว มาลูกพี่ มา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  โอ้โหนี่โอ้โหฮะ มันเป็นดินสมองครับเนาะ ก็ถือว่าลงไปแต่ละตักนี่ก็รถ ยุบเพือบเลยครับผม เป็นดินเปียกน้ำเนาะ อ่ะ ดินอะไรก็ต้องเอาขึ้นครับ อ่ะ น่าจะไม่ต้องเอาลงมาแล้วมั้งครับทีนี้ เดี๋ยวจะบอกทีมงานก่อน ไม่ต้องเอาลงมาหรอกพอละ เออเพราะว่ามัน มันพอดีแล้วแหละ มา มามาดูพละกำลังกันเนี่ย โดยฝีมืออาจารย์เลยครับคอนโซล โอ้สบายมากครับ แข็งโป๊กเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ มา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  สบายสบายครับดินแบบนี้เนาะ ถ้ามีรถไถดำทางนี่สบายเลยครับ เดินช่วยทำกรีดเรื่อยๆแน่นมากครับเนาะ เรารอรถไถมาครับผมเนาะ รอทีมงานเรามา ตอนนี้ก็ แค่ขับไปก่อน อ่ะขยับถอยไป ฝั่งนี้เราขึ้นไหมแบงค์ฝั่งนี้ไปไหม เอาขึ้นไปเลยบ่ เนาะเราเอาแบงค์เอาแค่นี้เลยแบงค์นี่พี่ว่า อีกสักหน่อยนี่ข้างหลังเราเลยพอแล้วข้างนั้นเขาโยนนู่นทิ้งนู่นเลย เพราะพี่ต้องตัดทิ้งให้เยอะเลยถ้าเราขึ้นบนตายเลยนะ เขาเอาไปสูงเลยยัดไปตรงมุมนี่แหละ เออเอาขนาดตัดขึ้นไปตัดขึ้นไปแล้วก็พอนับก็ลงไปตรงนี้เอา ไล่อันนี้เป็นทำแข็งไปเลยทางนี้ให้เซ็ตแข็งไปเลยเนาะ เออเอาไว้ใช้เลย โอ้โหร้อนจัดเลยครับเมื่อกี้นี่ถามหาแดดเหลือเกิน ช่วงนี้มาแบบนี้ไม่ไหว ร้อนจริงๆเอา ไอ้น้องถอยผิดข้างแล้วผิดที่แล้วถอยไกลด้วยเนาะ มามา มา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  มามามาโอ้ ดำถึงที่เลยครับ คันนี้ครับรถสวยๆจากทีมงานลำไรมาศครับหรือว่าทีมงานบุรีรัมย์พวกเรา มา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  เออสบายแล้ว อันนี้มันแห้งมากแล้วนี่ ไป ขยับตัวก่อน มา ถอยมาครับ จะตักใส่ให้มาดูซิว่าจะขึ้นแบบไหน อ่ามา มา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  อ้าวเนี่ย สบายสบายครับตักดินแบบนี้เจ้า โกเบบอกว่าหมูหมู เพราะว่าตักดินใส่ดำโดยที่ไม่ต้องไปขุดเจาะดินหินดินดานเนาะเป็นดินสมองที่วางไว้แล้วที่ขุดขึ้นมาแล้ว อ่ะโอ้โห เอียงรูปเลยครับ ใส่เยอะไม่ได้ซะด้วยเนาะ ทำทางก่อนว่างั้น อ่ะ ใส่ทำทางก่อน เอาอีกอ่ะไป ลองดูก่อนครับ นี่สบายมากครับนิ่มกึบเลยครับผม ถือว่านิ่มมากครับ เอียงนิดๆครับไม่เป็นไร เราจะพาไปดูที่เทเนาะ พวกเราก็จะให้ชมนี่ครับบรรยากาศการทำงานของพวกเรา กับหน้างานของพวกเราครับ บรรยากาศการขุดลอกบรรยากาศการ ขุดดินขึ้นดำของพวกเราครับ คันนี้ น่าจะ เอาลงมาเป็นคันสุดท้ายแล้วครับเพราะว่า จะได้เอาลุกขึ้นอย่างเดียวครับทีนี้ลองดูทางกันครับ มามามาพี่น้องมามามา ถ้ามีรถไถทำทางมันก็จะง่ายครับเนาะ วิ่งรูดรูดรูดครับแต่นี่ว่าเราไม่มีรถไถครับเนาะ ก็ต้อง แก้ขัดอย่างนี้ไปก่อน ยิงการถอยลงมาโดยรถรถหนักเลยอันตรายนะครับ มาพอ ขึ้นเลยขึ้นเลยพอ ว่าว่าว่าลูกพี่นี่ จะส่งเขาถึงที่เลยเนาะ อ่ะ อ้าวอ้าว ทางมันจะไม่น่วงว่าถ้าเราแกะอันนี้ออกได้เนาะ ทำให้ทางมันอยู่สูงกว่าระดับดินครับเนาะมันจะจะไม่ให้มันจะไม่ ถ้าทางสูงกว่าระดับดินข้างๆถ้าเอาดินกองนี้ออกได้มันก็จะง่ายกับพวกเราเนาะ อ่ะ มาเลยพี่ มาได้เลย จัดหน้าครับกลัวมันจะปลายพังเออนี่ฮะ คันนี้ครับเครื่องน่าจะเครื่องเล็กกว่าเขาหน่อยอ่ะ เอาดินสมองขึ้นครับ ภารกิจนี้ ลวกเต็มๆเลยครับผมเนาะ จวกเต็มๆจวกสบายๆครับดินทรายสมองแบบทรายๆครับทรายขี้เป็ดอ่ะ น่าจะอีกตักหนึ่ง ใส่เยอะตกลงขึ้นไม่ได้ครับ ขยี้ทางก่อน เอา ไปพอละ เอา มาดูครับ ไหวไหม โอ้โหสบายครับออกซ้ายเลยพี่ออกซ้ายเลยย่ำซ้ายไปเลยครับ นี่ถือว่ามีประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์ใช้ได้ครับไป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  อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ